หน้าตาและสีผิวที่คมเข้มแบบไทยๆ บนตัวหุ่นที่ปั้นด้วยปูนปลาสเตอร์ มองดูเหมือนถอดแบบมาจากตัวละครในหน้าปกหนังสือ คือเอกลักษณ์ของหุ่นโชว์เสื้อผ้าในยุคปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่ปัจจุบันแทบไม่เห็นแล้ว เพราะเปลี่ยนรูปแบบเป็นใช้หุ่นฝรั่งแทนเกือบทั้งหมด หากที่บ้านพิพิธภัณฑ์ยังคงเก็บรักษาสิ่งของเหล่านี้ไว้อย่างดีเพื่อใช้เล่าอดีต แม้อายุของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ แล้ว หากความตั้งใจของอาจารย์อเนกนาวิกมูลผู้ก่อตั้งยังเหมือนเดิม คือต้องการเก็บรักษาสิ่งของที่บอกเล่าเรื่องราวการดำเนินชีวิตของผู้คนในยุคปี สองพันห้าร้อย เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นม้วนเทป แผ่นเสียง นิตยสาร หรือแม้แต่ขวดน้ำอัดลม
ไม่เพียงแต่เก็บสะสมของเก่าในยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆ เท่านั้นนะคะ เพราะที่บ้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ยังมีการเก็บสะสมของที่ยังหาได้ในยุคปัจจุบัน อย่างนี้ค่ะ เป็นแมกกาซีน การ์ตูน หรือว่าหนังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็ยังมีเก็บไว้ เพราะคงคอนเซปต์ที่ว่าเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า ของที่ยังหาได้ในปัจจุบันวันข้างหน้าก็จะกลายเป็นสิ่งที่เก็บรวบรวมความทรงจำได้ค่ะ
คือของเนี่ยมันทำให้เราสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้รวดเร็ว เวลาเด็กอ่านหนังสือเนี่ยเห็นแต่ตัวหนังสือมันไม่สนุกไม่สนุก อ่าถ้ามีภาพมันก็เป็นภาพแบนๆใช่ไหมของจะเป็นเรื่องสำคัญ มันถึงต้องทั่วโลกเขาถึงต้องมีพิพิธภัณฑ์สำหรับเก็บของ เด็กก็จะได้เข้าใจง่าย ผู้ใหญ่ก็อ๋ออันนี้เคยใช้เขาก็ได้ช่วยอธิบายเด็กด้วย แต่มันไม่มีไงจินตนาการยาก
ได้มาดู ประวัติของของของใช้ต่างๆหนังสือหรือว่าเป็นของเล่นที่ที่ที่ตอนเราเป็นเด็กอะค่ะก็มาให้ให้น้องได้ดูด้วยอะค่ะก็ให้น้องได้ดูว่าเอ่อวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของของใช้หรือ เอ่อสิ่งของต่างๆเนี่ยค่ะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ความที่เป็นพิพิธภัณฑ์ภาคประชาชน ทำให้ทุกปีจะมีผู้คนนำสิ่งของมาบริจาคเป็นจำนวนมาก จนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บ้านพิพิธภัณฑ์ต้องเจอกับปัญหาของล้น เกินพื้นที่เดิมที่จะจัดเก็บได้ โครงการบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งที่สอง ที่ตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จึงต้องเร่งดำเนินการให้เร็วขึ้น ซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะได้รับบริจาคตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อนำมาทำเป็นโกดังจัดแสดงของแล้ว หากการจะทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งใหม่บนพื้นที่กว่า สี่ ไร่สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างได้ ยังต้องอาศัยเงินทุนอีกมากกว่า สิบ ล้านบาท
ภาคประชาชนเนี่ยนะช่วยรัฐได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงได้เรียกร้องเสมอว่า รัฐเนี่ยต้องมีหน่วยงาน สักหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งอะจะเทียบเท่าระดับ มหาชนหรือว่าองค์กรอิสระทำไมจึงไม่เจียดเงิน สักก้อนหนึ่งมาให้พิพิธภัณฑ์ที่เขาทำงาน มันก็จะได้งานไม่ใช่ว่ามีแต่การจัดนิทรรศการชั่วคราว ไอ้การจัดนิทรรศการชั่วคราวมันจำเป็นนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเอาถาวรด้วยควบคู่กันไปนะมันจะดี
ถ้าเอกชนไม่ช่วยเก็บเนี่ยรอให้ หน่วยงานรัฐบาลทำอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ทันกับของที่มัน สูญสลายหายไปกับผู้คนที่ล้มหายตายจากไปที่จะให้ข้อมูลเราได้นะครับดังนั้นการที่เอกชน ช่วยรัฐบาลทำด้วยเนี่ยนะครับก็ทำให้ แหล่งเรียนรู้ในสังคมมันมันเพิ่มมากขึ้นสำคัญกว่าความ พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยมันเป็นแหล่งเรียนรู้ก็คือมันช่วยเก็บ ความรู้ไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับไม่ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
นอกจากโครงการบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งที่สอง ที่พิพิธภัณฑ์แห่งแรกที่ศาลาธรรมศพซอยสาม ก็อาศัยช่วงที่ต้องปิดให้บริการจากวิกฤตโรคระบาด รีโนเวทครั้งใหญ่ในรอบกว่าสองทศวรรษ เพื่อให้มีความทันสมัย เป็นระเบียบเรียบร้อย และดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมได้มากขึ้น ขณะที่โครงการบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งที่สอง ก็คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเฟสแรกได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้า วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน.